สบายดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบนสุขุสุขคนเนาะ <coughs> ช่วงนี้อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้สู่ออกไปไสเนาะ มื้อนี้บ่เอสิมาอัปเดตสวนครัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า หลายคนก็ขอมาหลายเนาะมาอัปเดตสวนครัวแน่ว่าไปฮอดไสแล้วเนาะ บ่เอก็เริ่มปลูกฟังปลูกสิ่งปลูกของเริ่มหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยผักก็เริ่มงามแล้วเนาะ ตัวนี้ ผักกาดนี่พี่น้องเอ้ยงามเป็นงาม นี่ติ ใบบักง่ายง่ายบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังเนาะใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ขี้เป็ดขี้ไก่พวกห้ำพวกหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยพวกขี้แกบเนาะเอามาถมใส่ อ่าโตคือจังว่าข้าวเดียวก็ใหญ่ไว้อีดีพี่น้องเอ้ย ผักกาดเคินเอาไป หนึ่งจำแจ่วนี่แซ่บไปแซ่บได้นี่หนึ่งเสปลาหรือว่ากินกับหันกับนี่เนาะ เรียกว่าคักๆตัวนี้ก็ผักหอมปลอมเนาะ กำลังขึ้นมาพี่น้องกำลังงาม มีบ่เอสิมาปลูกผักหอมบัว นี่มันซื้อมาเนาะให้บ่เอบง เดี๋ยวปลูกซินี่ตั้งนี่กับ หอมเป บ้านบ่เอเอิ้นเนาะหอมเป สิมาปลูกนี่ สิมาใส่ ต้นมะพริกนี่ก็ขึ้นงามเลยพี่น้องเลยใหญ่กว่าของไอรอนนะ ต้นผักเทียมนี่ พอได้เด็ดยอดมันมาเก็บกินพี่น้อง ต้นมะพริก ฟังนี่ได้เลย หัวชิงไข่ก็เริ่มงามมาได้หัวชิงไข่นี่ ต้นมะเขือพี่น้องนี่ต้นมะเขือ นี่ ต้นมะพริก มันจะใหญ่ปานใดตัวนี้มันยังจะเป็นอีหยังมันนานใหญ่มันบักสูงบ่คุณยังก็ใส่ไว้ละ เป็นใบกะเพรา เริ่มแตกออกมาแล้วพี่น้องงามเป็นงามเนาะ ทางนี้กอข่า กอข่ากับต้นมะเขือ นี่ ตัวนี้ ที่งามกว่าหมู่เนาะ โคตรงามเลยออกหลอกเลยเด้นี่ โอ้ สิบ่งเอาพี่น้องเลยบ่อยากใส่กับขู่เนาะเพราะว่ามันใส่ได้บ่ได้แล้วก็เลยมาบ่งตัวนี้ แบบนี้ซะ สามงาพอบ่พอได้สามงา หากมันยาวดีบ่ เอาไป ทางพวกบ่จัก เอาแทบสิ โอ้ มาลุ้นกันว่าสิเกิดอยู่บ่ เว้ใส่สามกกเนาะ เป็นกอใหญ่ๆยังเก็บกินได้นานๆ ระยะห่างก็สิเป็นประมาณอยู่สองข้อมือหรือสามข้อมือนี่แหละพี่น้อง อ่ะ ห่างได้ครับ พอดีได้ดินในหน้าไอ้ดอนเนาะมา เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ยซะนะโอ้บ่ได้ โอ้วิธีปลูกแต่บ่เอปลูกแนวนี้แล้วก็ แล้วคนเบิ่งสิปลูกแนวใดเนาะปลูกแนวบ่แต่ว่าเอเคยแนวนี้พี่น้องเอ้ย สิคือกันนี่แหละเนาะ หน้าปลูกบ่จัก แบ่งออกซะ เอา เดี๋ยวสิแบ่งออกเอาเนาะมันหลายโพดอะ ลองใส่กกเดียวเบิ่งพี่น้องว่าสิได้อยู่ โอ้บ่พอสักพี่น้องเลย เดี๋ยวออกมา ได้โผล่สุดเลย หาคนนี้ง่ายไปดีกว่า เบิ่ง สิเกิดในบ่บัด อ่ะ บูเบิดสับพี่น้องเอ้ยยังได้น้อยเติบเนาะยังได้แถวเติบ กูได้หน่อยใส่สองอันนี้เนาะ มาลองเบิ่ง อ่ะ บ่าวเอกกำลังเอาพุ่นมาใส่พี่น้อง ผักปลอดสารพิษ เขาว่าดีกว่าใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะเอาปุ๋ยธรรมชาติใส่พี่น้องเลย โอ้เป็นการมาไงมาไงเนี่ยก็ยังภูมิใจเลยพี่น้องเลยปลูกหยังมันก็ขึ้นมาอย่างงามอยู่เนาะ ติตะโกกไงไง สิได้บ่เอเฮ็ดนาเกินไปเนาะมันอยากแหง่กันหน่อยหนึ่ง กำลังแล้ว ถ้าประมาณอาทิตย์หน้านี่ก็เคี้ยวกลุ่มเลยนี่ ยังอีกสองนานเนาะจะเชียวผักยังมาใส่ ตาเบิ่งแล้วก็สิไปเอามาเฮ็ดเบื้องอีกพี่น้อง สิเคี่ยดีๆอนามัยเบื้องแก่น่ะเฮ็ดสุดเบิดเนาะ เอาแหนมกับมันเคี้ยวกลุ่มโลด อ่ะพี่น้องตัดภาพมามือใหม่เนาะ เฮาก็มาดินหน้าไอ้ดอนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เพิ่นขาเป็ดสู่กินพี่น้องเอ้ยก็มี อ่าสังสรรค์จักเล็กจักหน่อยเนาะผู้ใดสี่หาป้องพี่น้อง เพิ่นเอาเป็ดมาขายไอ้ดอน มีปิ้งเป็ด ไอ้โทรมาเฮ้ย บงลงใส่บงครับบ่ มีปิ้งเป็ดพี่น้อง ทางนี้ก็ไอ้ดอนสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สะเมาเลยพี่น้องเอ้ยหากินบ่ละสองปอง นี่ โอ้ เหรอ เออ เออ ไก่ดอนสองคน มีปิ้งเป็ดแซ่บๆย่างฮะกับปิ้ง มาตีมาตี เออเดี๋ยวว่าบัวส่วนน้องส่วนนุ่งเนาะ ฮู้ ไอ้ดอนถามหาอยู่แล้วว่าม่วงไปใส่ไปดักหาอยู่ห้องน้ำบ่จัก เออเออมามา เป็ดเป็นโต โอ้ขัดเลยนี่ มีแต่ว่าสิทาขั้นบาวคำซีกับบ่าวสุกสิมากกับสิทาได้นี่
เอออ่ะ
ทาผู้นี้ละผู้ที่สุกนี่เออ
พอดีสุกแบบพอดีก็ว่านะ
ขาไก่ไปอีกไปยังนี่
ฮะ
ไก่ไปไก่
มันไม่ยากนะ ใจเขาเบิ่งก็อย่าเบิ่งที่หูไปเบิ่งที่ในไหนในก็ในเกาะ
ในของลายวะ
โอ้
คักเลย โอ้ มันได้บ่ร้อยหนึ่งนี่
ในหันหกสิบ
หกสิบบ่เลยนี่ปานนี้ได้สักก็ โอ้เกือบร้อยที่ผู้ โอ้โทษขันใหญ่เบิดนี่
ไงไงสิเป็นไง
ไปใหญ่เบิดหั่นโอ้ ไปเต็มน้องเนาะเป็ดก็มีเอียงก็มีที่ว่าอุดมสมบูรณ์แถวนี้
มาปลากับนี่
โอ้ปลาก็มีไก่ก็มีเอ้า
ไก่กับมี อันนี้มันไปหากินเหยื่อน้ำนะไก่
คันคันตัวนั้นใหญ่แบบเกลือย่ามแดงเนาะ
อืม
เห็ดเป็นแถวอะไรห้างทางยาวๆนะเป็นแถวมาเกลือให้งามแนวนะ คักไรผู้ปลายหน้าก็เต็มอยู่ผู้
อายุพอได้กินอยู่ไก่
เนี่ย ไปพี่น้องเนี่ยถามพวกนั้นมาก่อนนะ